สวัสดีครับ ผมใหญ่นะครับ พบกับ Sixpackhome นะครับ เราจะมานำเสนอวิธีการเล่นหน้าท้องนะครับ ซึ่งท่านี้นะครับจะเป็นท่าที่เพิ่มความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อท้องนะครับ จากภายใน ออกมาเลยนะครับ ซึ่งเรียกกันง่ายๆว่าท่าแพลงก์นะครับ ไม่ต้องการอุปกรณ์อะไรเลยนะครับทำได้ทุกที่ไม่ว่าจะเป็นที่บ้านหรือที่ทำงาน เพียงมีเวลาแค่ 10 นาทีเราก็สามารถสร้างเสริมความแข็งแรงของกล้ามเนื้อหน้าท้องได้นะครับผมมาลองดูกันนะครับ ท่านี้ไม่มีอะไรเลยนะครับ เพียงแค่นะครับ วางข้อศอกนะครับ ให้ขนานกับลำตัวนะครับ ในลักษณะนี้นะครับ คล้ายๆกับท่าวิดพื้นนะครับ ข้อศอกขนานกับลำตัวกับความกว้างของลำตัวนะครับ มืออาจจะกำมือก็ได้นะครับ หรือว่าแบมือแล้วแต่นะครับ แต่กำมือก็จะทำให้เรามีฐานที่มั่นคงขึ้นนะครับ ข้อศอกวางขนานลำตัวนะครับ แนบกับลำตัวนะครับ ตั้งตัวไปเหมือนท่าวิดพื้นนะครับ ยกตูดขึ้นมานะครับ ยกตูดขึ้นมานะครับ ตูดเราจะ ไม่แตะพื้นนะครับ เหมือนทำเป็นสะพานโค้งนะครับ แล้วเราเกร็งตัวไว้นะครับ อย่างน้อยนะครับให้ได้ต่อ1เซต 30-40 วินาทีนะครับ ในลักษณะนี้นะครับ เกร็งลำตัวไว้นะครับ เกร็งลำตัวท่ามกลางคือเกร็งหน้าท้องไว้นะครับ ให้อยู่ในลักษณะเนี้ยนะครับ ซึ่งจะเพิ่มความแข็งแรงนะครับ ของกล้ามเนื้อหน้าท้องจากกล้ามเนื้อส่วนภายในของหน้าท้องออกมาเลยนะครับ ทำต่อ1เซตนะครับ 30-40 วินาทีนะครับจำนวน 4 เซตนะครับผมอีกหนึ่งท่านะครับในการบริหารกล้ามเนื้อหน้าท้องนะครับ ให้ขึ้นเป็นลูกอย่างสวยงามนะครับ เพียงคุณมี ขื่อหรือว่ามีคานที่บ้านนะครับ คุณก็สามารถบริหารได้นะครับ สมมุตินะครับ ที่บ้านมีขื่อมีเหล็กมีราวแบบนี้นะครับง่ายๆนะครับ เราขึ้นไปจับให้มั่นคงนะครับ จับไว้เลยนะครับ จับแล้วห้อยตัวลงมานะครับ ห้อยตัวลงมาให้ตรง เท้าตรงนะครับ น้ำหนักตัวของเราจะผ่านลงมาถึงขาเลย ให้ขาเราห้อยนะครับ ห้อยตัวมานะครับ เราทำหน้าที่นะครับ เกร็งกล้ามเนื้อหน้าท้องนะครับ เพื่อดึงขาขึ้นมาให้ขนานกับพื้นนะครับ ลงไปแตะพื้นนะครับ ขึ้นมานะครับ แค่นี้นะครับ คุณก็จะได้กล้ามเนื้อหน้าท้องที่สวยงามนะครับ ทำทั้งหมดนะครับต่อ1เซตในการบริหารท้องนะครับบางครั้งการบริหารท้องเนี่ย จำนวนครั้งเนี่ย เราเอาตามร่างกายของเรานะครับว่าเราสามารถทำได้กี่ครั้งจนร่างกายของเราเนี่ยจนท้องของเราเนี่ยรู้สึกล้าจนถึงที่สุดนะครับเราจะนับเป็น1เซตนะครับผมทำทั้งหมดอย่างน้อย4เซตนะครับ